สวัสดีครับพบกับผมคำตามูลมณีนะครับผมในช่อง For Farm เติมฝัน by คำตานะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ 16 2565 นะครับวันหวยออกนะครับผม หลายท่านก็โชคดีหลายท่านก็ผิดหวังนะครับผม โอเค วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาติดตาม ผลการทดลอง การเพาะไข่หอยปังในถุงพลาสติกนะครับเป็น EP ที่ 3 นะครับผมหลังจากคลิปที่แล้วเรามาเปิดดูกันนะครับเพาะได้1 อาทิตย์ 2 อาทิตย์เรามาเปิดดูนะครับผมก็เริ่มนุ่มแล้วก็นิ่มนะครับมองเห็นเป็นถุงใสๆเริ่มเห็นเป็นตัวนะครับ อันนี้เป็นอาทิตย์ที่3นะครับผมก็ไม่ใช่3อาทิตย์3อาทิตย์เต็มนะครับผม ก่อนหน้านี้ก็ผมสังเกตดูก็น่าจะเป็นตัวก่อนหน้านี้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับผม นี่นะครับ ชืบโอเค มาขอตั้งกล้องก่อนนะครับมา โอเคครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะ มาแกะดูกันนะครับว่าข้างในเป็นแบบไหนนะครับ แต่จริงๆแล้วครับผมเดินผ่านไปผ่านมาผมสังเกตมองผมมาแกะดูแล้วแหละนะครับผมเห็นแล้วว่ามันเป็นตัวนะครับ ก็คือวิธีนี้เพาะได้นะครับใช้วิธีนี้เพาะเนี่ยได้เลยนะครับผม สามารถเพาะได้เป็นตัวแน่นอนไม่เน่าไม่เสียนะครับผม แต่ต้องเป็นไข่ใหม่นะครับ เนี่ยนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับ พอมันอยู่นานๆไปมันก็ ทิชชู่เนี่ยมันก็จะชื้นนะครับผมแล้วก็จะขาดนะครับเป็นลักษณะอย่างนี้เลยนะครับผม แล้วผมก็ พาเพื่อนๆมาดูนะครับมาสรุปผลทดลองกันว่าโอเคนะครับวิธีนี้คือโอเคนะครับ สามารถเพาะได้นะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาดูผลทดลองกันนะครับเดี๋ยวผมเอา ถาดมาลองก่อนนะครับผม ขออนุญาตปรับกล้องนิดนึง โอเคนะครับ เอามาลองก่อนนะครับ โอเคนะครับผมมองเห็นนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูว่าวิธีนี้เป็นตัวแน่นอนเสร็จเรียบร้อยนะครับเราจะมาแกะดูกันว่า เขาเพาะ หมดหรือเปล่าหรือเพาะเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวผมจะแกะเลยนะครับ อ๋อนี่นะครับ อันนี้ผมก็ จะเคลียร์นะครับให้ดูนะครับว่า เป็นยังไงนะครับผม ก็จะมี บางส่วนนะครับนี่บางส่วนตรงนี้นะครับ ที่ยังเพาะไม่หมดนะครับผม มีบางส่วนนะครับที่ยังเพาะไม่หมด ก็คือเพาะไม่พร้อมกันนะครับเพาะไม่พร้อมกัน แต่ก็ถือว่าโอเคนะครับในส่วนที่เหลือเนี่ยไม่เยอะนะครับผม ถ้า ในส่วนที่เหลือที่มันเพาะไม่หมดเนี่ย ไม่เยอะครับผม ก็จะมองเห็นอยู่ไม่กี่ เนี่ย1 2อยู่ประมาณ20ตัวนะครับที่ไม่เพาะนะครับอยู่ประมาณ 20-30 นะครับ ที่ไม่เพาะนะครับผม โอเคนะครับหลังจากนี้ผมก็จะใส่ไว้อย่างนี้เลยนะครับ ให้น้องเขาเดินออกมานะครับ นะครับหลังจากนี้ผมก็จะใส่ไว้แบบนี้เลยนะครับผมให้น้องเขาเดินแยกออกมาจากไข่นะครับ แล้วผมก็จะ ตักไปอนุบาลนะครับเดี๋ยวผมจะมานับ ให้เพื่อนๆได้ดูอีกทีนะครับ ว่ามีทั้งหมดกี่ตัวนะครับสำหรับไข่นี้นะสรุป การเพาะไข่หอยปังในถุงพลาสติก ใช้ได้นะครับผมแล้วก็ได้ผลค่อนข้างดีนะครับผมก็จะมีบางส่วนที่เสียไปนะครับ โอเคครับผม ก็ถ้า เพื่อนๆท่านไหนที่มีวิธีที่ดีกว่านี้นะครับ หรือว่ามีวิธีที่ ทำง่ายกว่านี้ก็ ลองเสนอมาเม้นมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะทดลองทำดูนะครับผม ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ดูแล้วชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม เพื่อดูคลิปใหม่ในครั้งหน้าที่ผมจะทำลงไปนะครับผมสำหรับวันนี้ผมคำตามนมณีต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมจะไปเตรียมอุปกรณ์นะครับไว้ทำ บ่ออนุบาลนะครับผม เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีนะครับ วันนี้ผมคำตามนมณีขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ